ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
กระบี่มือหนึ่งขอนำทุกท่านสู่บ้านชาวนาจังหวัดนครสวรรค์ บนท้องทุ่งอันแสนกว้างใหญ่เขียวขจีไปด้วยต้นกล้าด้วยบรรยากาศอันอุดมสมบูรณ์แบบนี้ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าที่นี่จะเป็นศูนย์รวมของแส้ เยอะที่สุด ทำคนเดียว และโชว์หนึ่งเดียว เขาคือคุณลุงวัยเกษียณที่รอบรู้และช่ำชองเรื่องแส้เป็นที่สุด ธีระเหล่าสุนทรเจ้าของฉายาวีระบุรุษแส้ คุณลุงธีระเป็นชาวนาแล้วก็ทำนามาทั้งชีวิตเลยล่ะครับด้วยอายุที่มากขึ้นทำให้ลุงธีระต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการออกกำลังกายจากของฝากที่มีคนหยิบยื่นให้สิ่งนี้ได้เปลี่ยนให้ลุงธีระกลายเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงถึงวันนี้ก็นานกว่าห้าปีแล้วล่ะครับที่ลุงธีระเข้ามาศึกษาเรื่องแส้อย่างจริงจังและรอบรู้ในทุกๆแง่มุมเกี่ยวกับแส้
เมื่อเราเริ่มเล่นแส้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะ ซื้อแส้ทั่วโลกเลยทุกทุกทุกแห่งที่เปิดเว็บดูตรงไหนก็เจอตรงไหนสนใจก็ซื้อเลยซื้อ แต่ว่าซื้อเพื่อเอามาทำมาเป็นแบบมาตอนสุดท้ายถึงจะรู้ว่าแส้ในโลกเนี่ยมันมีมหาศาล มันมีทุกเผ่าพันธุ์มันมีทุกชนิดทุกอันเลย ก็คือมากมายก่ายกอง
แส้จากทั่วทุกมุมโลกถูกเก็บสะสมไว้ทีละชิ้นสองชิ้นปัจจุบันที่นี่กลายเป็นศูนย์รวมแส้ที่มีมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยโดยคุณสมบัติของแส้ที่ดีนั้นสังเกตง่ายๆจะมีเปียหรือเส้นถักที่มากทำมาจากหนังสัตว์คุณภาพดีส่วนไฮไลท์จะมีแส้อะไรบ้างนั้นเอ้าเราไปชมกันเลยครับ
อันนี้ก็คือ American bullwhip ก็คือเป็นแส้ต้นแบบเหมือนกันนะครับที่เรามาถักเป็น bullwhip อันนี้เป็นอเมริกาแท้ๆเลยครับเนี่ย สังเกตว่าทำด้วยฝีมือละเอียดมาก อันนี้เป็นจากหนังวัวสีแดงอันนี้เป็นเป็น brown มันคือ แส้สั้นเนี่ยที่ใช้นั่งบนหลังวัวนั่งบนหลังม้านะครับ เป็นอเมริกันที่ใช้พก มันคืออินเดียนาโจน ที่ที่คนรู้จักแส้เนี่ยก็คืออินเดียนาโจนก็คือใช้ผจญภัยทั้งหลาย เหนียวคงทนครับ เส้นถัดไปนี้ก็คือ Snake Whip Snake ก็คืองูนะก็คือแส้ที่ทำเหมือนงู อ่อนหมดทั้งตัว บางคนสมัยก่อนผู้หญิงฝรั่งเขาก็จะ ทำเป็นเข็มขัด เวลามีปัญหาอะไรเขาก็จะชักออกมา ต่อสู้กันเนี่ยแส้ สำหรับผู้หญิงเอาไว้ป้องกันตัวซึ่งเป็นของผู้หญิงก็จะเห็นว่า มันมีความละเอียดละออนี่อันนี้เป็นเปียสิบหกใช้สิบหกเส้นนะครับถักเนี่ยข้างในมันจะใส่ด้วยตะกั่วซึ่ง บางคนเขาคิดว่าแส้จะใช้อย่างนี้ความจริงไม่ใช่แส้ถ้าเกิดเวลาเป็นอาวุธจริงจะใช้ตรงนี้ตีครับเนี่ย ก็คือใช้ด้านคนละด้าน ครับผมอันนี้ก็คือแส้ที่เป็นของออสเตรเลียโดยตรงเลย อันนี้ทำด้วย หนังจิงโจ้นะ kangaroo skin ซึ่ง ตัวนี้ก็คือ real ออสเตรเลียเลยจุดเด่นก็คือหนังแคนการูเนี่ยในออสเตรเลียเนี่ย เออเป็นหนังที่ทนทานที่สุดในกระบวนหนัง ไม่ว่างัวไม่ว่าหนังอะไรแล้วจะเหนียวแล้วก็เส้นบางขนาดนี้ แคนการูจะทนที่สุดในกระบวนแส้เลย งั้นไม่ว่าจะชื้นไม่ว่าจะน้ำไม่ว่าจะอะไรมันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ จะอยู่นานแค่ไหนก็อย่างนี้
เห็นไหมล่ะครับว่าแส้ทุกเส้นล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปบางเส้นก็หายากชนิดที่เรียกว่ามีไม่กี่เส้นบนโลกนี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามือหนึ่ง รู้ลึกรู้จริงเรื่องแส้กันไปแล้วนะครับคราวนี้เรามาทัศนาการทำแส้ของลุงธีระกันดีกว่าครับเริ่มโดยการร่างแบบลงบนแผ่นหนังโดยแส้ที่จะทำให้ชมกันในวันนี้คือแส้เปียสี่หรือใช้เส้นหนังสี่เส้นในการถักเมื่อทราบขนาดที่แน่นอนแล้วก็เริ่มตัดหนังลักษณะคล้ายกับเข็มขัดโดยตัดให้ได้เส้นหนังทั้งหมดสี่เส้น ต่อด้วยเทคนิคการสไกด์หรือการลบคมขอบหนังที่นูนโค้งเพราะหากไม่ลบคมขอบนี้ออกเวลาเล่นท่าจะทำให้แส้ขบกันไม่ทนทานและขาดได้ในที่สุดนะซึ่งเทคนิคนี้จะมีน้อยคนในเมืองไทยที่ทราบและสามารถทำได้ถือเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ฝีมือและความชำนาญมากๆ การถักแส้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับแส้ทุกเส้นจะมีแกนกลางรองรับเส้นหนังทั้งสี่เส้นลักษณะการถักก็คล้ายถักเปียสี่ที่สำคัญก็คือหนังทุกเส้นจะถูกดึงให้แน่นที่สุดยืดที่สุดเพื่อให้คงรูปไม่บิดไม่เอียงความสม่ำเสมอของการถักจะทำให้เส้นหมุนได้รอบทิศทางแบบไม่มีข้อแม้ เมื่อได้ขนาดและความยาวตามต้องการแล้ว สุดท้ายคือการต่อหนังชนิดพิเศษ สิ่งนี้ล่ะครับที่เป็นแหล่งกำเนิดของเสียงเพี้ยเพี้ยของแส้
คือ การทำการเล่นแส้เนี่ยมันจะต้องมีการฝึก ฝึกหัดครั้ง ก็คือมีระดับ ก็คือ หัดแกว่งแขนตั้งแต่หัดแกว่งแขน elementary ก็เป็นท่าเบื้องต้น Cattleman Cack คือถ้าไม่ไม่ฝึก สามสี่ ท่าข้างหน้าเนี่ยจะ cross up ไม่ได้ คือแส้มันก็จะทำร้ายเราได้เหมือนกัน อันนี้หลังจาก cross up อันนี้ก็จะเป็นข้อไอ้ระดับ เอ่อ intermediate ก็คือระดับปานกลางก็จะเป็น ทั้งหมดที่เอามาเนี่ยมาเป็น complex
ขึ้นชื่อว่าเป็นกูรูที่ครบเครื่องเรื่องแส้แล้ว ลุงธีระขอจัดโชว์ฟาดแส้ในแบบที่คุณจะไม่เคยได้สัมผัสที่ไหน <laughs> เริ่มด้วยฟาดหนึ่งมือหนึ่งแส้ ไม่ว่าจะฟาดไปข้างหน้า อ้อมมาจากข้างหลัง สลับมือทำได้แบบไม่มีสะดุด โอ้โห แบบนี้เอาไปร้อยคะแนนเต็มเลย เพิ่มอัตราความยากด้วยการฟาดสองมือ เห็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะทำได้นะครับ เพราะคนที่จะทำได้ก็ต้องรู้จักการแยกประสาทสัมผัส มือแต่ละข้างจะไปในทิศทางที่ต่างกัน ทุกท่วงท่าคือการฟาดแส้ที่ถูกต้องตามต้นฉบับที่คนทั่วโลกให้การยอมรับ ซึ่งรวมๆแล้วก็มีมากกว่า สามสิบ ท่า แต่ละท่าล้วนเป็นท่ายาก ซึ่งน้อยนักที่จะมีใครทำได้แบบนี้ ว้าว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 เสียงแส้นะมันช่างสถานเข้าไปในซวงจริงๆ
เออผมคิดว่านะ แส้เนี่ยมันสามารถ ให้ความครีเอทีฟ ก็คือสมอง สมองทั้งซีกซ้ายซีกขวา แต่เดิมความครีเอทีฟความมีศิลปะ เปลี่ยนเปลี่ยนคนเลย ผมนี่เปลี่ยนคนเลยเพราะว่าหลังจากที่สมองซีกขวาทำงาน ผมจะมองเห็นความเป็นศิลปะ นะซึ่งซึ่งเขาเรียกว่า the art of whip เนี่ย ก็คือศิลปะของแส้ นะซึ่งซึ่งบางครั้งเราไม่รู้เลยว่าแส้เนี่ย มันมีศิลปะในการทำ ในการถักการสร้างแส้ แล้วก็ศิลปะในการตีแส้ นะซึ่งฝรั่งเรียกว่า whip cracking
เพราะสุดยอดจอมยุทธนั้นอาจแฝงตัวอยู่ในทุกที่ เพียงแค่คุณเป็นผู้ที่หมั่นฝึกฝน และขวนขวายหาความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างจริงจัง ตำแหน่งมือหนึ่งก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เช่นเดียวกับผู้ชายคนนี้แหละครับ ธีระเหล่าสุนทร วีรบุรุษแซ่
กระบี่มือหนึ่ง